สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยู่กับ พี่ซานะครับซึ่งเป็นสถาปนิกนะครับแล้วก็ เป็นนักออกแบบนะครับ เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวด้วยนะครับ ทำมีผลงานเยอะมากนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยที่สำคัญคือเราจะมาดูว่าโดยสไตล์นะครับ ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่แล้วกันนะครับนะครับเพราะว่าปกติเราเห็นหน้าคนที่สะสมพระสมเด็จนะครับก็จะอีกวัยนะครับก็ถือเป็นคนรุ่นใหม่แล้วลองดูว่าสไตล์การสะสมเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะพี่สาแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อซานนะครับธรรมศักดิ์เสียงก้องปัจจุบันผมประกอบวิชาชีพเป็นสถาปนิกครับเป็นนักออกแบบแล้วก็ เป็น partner ของโรงแรมเล็กๆอยู่ที่หัวหินโรงแรมหนึ่งชื่อโรงแรมนอนดีครับ
ครับ เรื่องราวการเก็บพระสมเด็จได้เริ่มต้นมาจากตรงไหนครับ
ย้อนไปเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยมีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ให้พระสมเด็จผมมาควักออกมาจากย่ามเลยนะครับแล้วก็ แล้วก็ท่านก็ไม่ได้พูดอะไรท่านผมไปกราบท่านท่านก็ให้พระมาผมก็ทราบว่าเป็นพระสมเด็จแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่มีความรู้เรื่องพระสมเด็จตอนนั้น
ครับ
หลังจากนั้นมาเนี่ยก็ผมก็เริ่มสวดมนต์
ครับ
สวดบ้างสวดชินบัญชรนะครับสวดบ้างเว้นบ้างเว้นบ้างจนเมื่อ สองสามปีก่อนเนี่ยมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านเมตตาท่านก็ให้พระสมเด็จผมมาก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนหน้าที่ผมจะได้รับพระสมเด็จมาเนี่ยผมก็เริ่มสวดชินบัญชรมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมาเป็นเวลา
ครับ
เจ็ดแปด ปีครับ แล้วก็ท่านก็ก็ผู้ใหญ่ท่านนั้นท่านก็เมตตาก็ให้มาแล้ว แล้วพอได้รับพระสมเด็จมาหลังๆเนี่ยผมก็เริ่มโฟกัสเรื่องการสวดมนต์การทำสมาธิ
ครับ
เริ่มกลับมาสนใจเรื่องเรื่องเรื่อง inner self การปฏิบัติตัวการปฏิบัติ วาระจิตอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะว่าก็เคยบวชมาเคยบวชตอนสมัยที่บวช เมื่อตอนอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่ก็บวชสายวัดป่าเหมือนกันนะครับ
ครับ
ครับ
หมายความว่า พอได้พระสมเด็จมาปุ๊บคือเราสวดมนต์มาก่อนพี่สาสวดมาก่อนนะครับสวดชินบัญชรหลายคนนะครับอันนี้
ครับ
แล้วแต่ใครจะเชื่อและศรัทธานะครับแต่เรื่องนี้หลายคนเป็นมาเหมือนกันคือว่า สวดชินบัญชรนะครับมาโดยตลอดนะครับจนถึงวันหนึ่งเนี่ยนะครับได้พระสมเด็จจริงๆมาอยู่เหมือนกับ เหมือนกับอาราธนาอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันแม้ว่าแม้ว่าใจและบางขั้นเนี่ยสวดแล้วไม่เคยคิดด้วยว่าจะได้พระสมเด็จ เพราะมองว่าพระสมเด็จเนี่ยเป็น ของที่หายาก นะครับ
ครับ
ก็สวดถือว่าสวดมนต์เอาแล้วกันสวดชินบัญชรอยู่มาวันดีคืนดีก็มีโอกาส นะครับที่พระสมเด็จจริงๆมาหา นะครับนี่ เป็นเรื่องที่หลายๆคนประสบเหมือนกันนะครับ ก็พอได้มาบูชาก็ เข้าสู่การปฏิบัติธรรมนะครับกลายเป็นว่าเป็นเป็น อะไรแรงบันดาลใจหนึ่ง
ใช่ครับเป็นเหมือนกับ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเหมือนกับรู้สึกว่า มันทำให้จิตเรา สงบขึ้นแล้วก็เริ่มมาโฟกัสกับความรู้สึกหรือว่า
ครับ
เขาเรียกอะไรเอ่อ ความรู้สึกภายในของตัวเองมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับก็เดี๋ยวเราลองชมนะครับพระของพี่ซานะครับสไตล์คนรุ่นใหม่นะครับ นะครับ นี้มานะครับสามองค์เดี๋ยวดูองค์นี้ก่อนเลยนะครับโอ้โห สีนะครับ ออกไปทางสีแดงนะครับแต่ว่าไม่ได้แดงจัดนะครับ นะครับแดงนะครับ พิมพ์พระนะครับเป็นพิมพ์ เชียงแสนนะครับองค์นี้นะครับลักษณะเนี่ยมี เกศที่เป็น ยังไม่เหมือนบัวตูมได้ทีเดียวนะครับจะเป็นตุกจริงๆก็บัวแล้วครับแต่ว่าจะเอียงไปทางซ้ายองค์พระนะครับ เห็นไหมครับลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ใบหูนะครับมีใบหูซ้ายข้างเดียวนะครับ ลักษณะองค์พระเนี่ยเป็นลักษณะเนื้อแห้งนะครับ แตกนะครับ จริงๆถ้าจะพูดหลายคนถามว่าเอ๊ะ ใช่พระแดงกวนอูไหมทีนี้ต้องตอบว่า ไม่มีหนังสือใดระบุชัดเจนว่าเป็นพิมพ์ใด นะครับไม่ได้บอกว่า เป็น <clears throat> ลักษณะพิมพ์ใดแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือ เป็นพิมพ์พิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์ชายจีวรเนี่ยใช่นะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นลักษณะพิมพ์อะไรคราวนี้ลักษณะพระที่พี่เขียนนั่นคือคำว่าเนื้อแดงอันที่แดงเราก็ตีไม่ได้ ว่าแดงไหนนะครับ และคราวนี้ทำไมถึงใช้คำว่าแดงกวนอู นะครับถ้าเป็นบันทึกหลวงปู่คำก็บอกว่า คือแจกทหารไปรบอะ ถ้าเราจะไปบอกว่า แดงเลือดหมูเนี่ย มันก็ดูไม่ฮึกเหิมนึกออกไหมครับ
อ่า
อันนี้นี่เราเราเรียกเป็นคำเรียกกันยุคนั้นนะครับ
อ่าอ่าอ่า
จะบอกแดงเลือดนกก็ยังไงอยู่แต่พอแดงกวนอูเนี่ยมันเข้ากันเพราะว่าเป็นนักรบ
คนเป็นนักรบ
นะครับอันนี้เราก็เชื่อว่า เป็นลักษณะการ <clears throat> การพูดและเป็นเชิงคติ นะครับเพื่อให้เกิดความฮึกเหิมและขวัญและกำลังใจนะครับ คราวนี้เนี่ยมาดูโดยลักษณะของพระเนี่ยนะครับ คือหลายท่านเนี่ยก็เริ่ม เริ่มคือผมเนี่ยออกคลิปพระพิมพ์เชียงแสนเนี่ยไปตั้งแต่คลิปผมแรกๆแล้วก็มีคนวนมาให้ดูไม่ได้ออกคลิปก็เยอะนะครับว่าเก็บมานานแล้ว หลายท่านเก็บเป็นสิบปีแล้วด้วยครับอย่างอของพี่วินัยพันธุรัตน์ที่เป็นนักร้องนะครับก็พิมพ์เดียวกับพี่ซา นะครับ พิมพ์เดียวกับพี่เจี๊ยบด้วยนะครับเป็นพิมพ์เชียงแสนเนี่ยนะครับนะครับ ในลักษณะเราจะเห็นได้ว่า เนื้อเนี่ยแห้งและแตกนะครับ นั่นหมายความว่า มีการใช้ปูนว่านี่เม็ดทองครับเจอแล้วนะครับ เล็กมากครับนี่ตรงนี้ ผมเลื่อนไปเข้ากลางจอให้นะ นี่นะ
โอ้จันตรีมาก
เล็กมากนะครับ เห็นไหมครับนี่
โอ้โหโอ้โห
พี่ซาไม่เคยเจอนะ
ไม่
นะครับวันนี้ได้เห็นแล้วนะครับ
โอ้ เออ
สบายใจแล้วพี่
นะครับ แล้วก็ข้างๆเนี่ยเราจะเห็นคราบแคลไซต์บางๆอ่อนๆเม็ดขาวๆนะคือผงวิเศษนะครับ นี่ขยายใหญ่สุดๆแล้วนะ อันนี้ก็คือพูดง่ายกำลังขยายรวมกับจอภาพคือห้าร้อยเท่าจากขนาดจริงนะครับ แต่ว่าตัวกล้องเนี่ยเขาจะเขียนกี่ x เนี่ยเราก็ไปตอบไม่ได้ว่าวิธีการคำนวณแต่ละบริษัทเนี่ยเขาก็เขามีวิธีการคำนวณของเขานะครับอ่าอันนี้เราใช้วิธีการวัดสเกลไม้บรรทัดเลยนะว่าสเกลนี่คือสเกลห้าร้อยนะครับ นะครับ นี่นะครับเจอหนึ่งเม็ดนะฮะ ในบันทึกของท่านเตรียมปูอายบอกว่ามีนะครับท่านจันทิกษาศีลบอกว่ามีเหมือนกันแต่บางองค์เนี่ยจะมีแค่เม็ดเดียว คือเรียกว่าผงนะครับ นะครับเนื้อนะก็จะเห็นว่าผงวิเศษเนี่ยเยอะนะครับ เราเจอแร่เหล็กนะนี่นี่ก็เป็นกลุ่มผงวิเศษนี่นะอันนี้เนี่ย อาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นเนื้อพระด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เนื้อพระมวลสารที่เป็นกลุ่มเกสรนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า เนื้อที่แทรกมาตรงนี้เป็นเนื้อที่มีลักษณะหนึกนุ่มนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ มีเนื้อพระสมเด็จ นะครับขององค์อื่นที่ใส่อยู่ไม่ใช่ผงวิเศษนะวันนี้ดูนะครับ นี่คือเนื้อ เนื้อเนื้อพระนะครับ หรือเรียกว่าผงพระแตกหัก นะครับ เนี่ยมาผสมซึ่งสีจะแตกต่างกัน องค์นี้จุดนี้น่าจะมาจากเนื้อพระที่แตกหักที่ผสมด้วยมวลสารที่เป็นผงเกสร นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มข้าวกล้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดูเราเห็นชัดเจนว่าลักษณะเนี่ยหนึกนุ่มคือดูนุ่มดูนิ่มฮะแต่ว่าหนึกคือมีลักษณะเป็นก้อนดูเหนียว ดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจะแตกต่างกับผิวข้างๆเนี่ยคนละเนื้อชัดเจนครับ
อืม
นี่คือคนละเนื้อนะครับก็คือมีการใส่ผสมมาด้วย นะครับ นี่ครับเนื้อแยกกันชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นจุดพิเศษครับบางท่านอาจจะเจอนะครับนี่ก็ถือว่าองค์นี้ถือเป็น ก็เป็นครูได้อีกมุมหนึ่งนะฮะที่เราเห็นนะครับ แล้วก็มีเนื้อเนี่ยเนื้อชนิดนี้อยู่เยอะเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่นะครับ อ่าอันนี้อันนี้น่าจะเป็นลักษณะดินสอเหลืองละอันนี้นะครับ ก่อนเนี่ยนะ นะครับ กลุ่มนี้น่าจะเป็นแร่เหล็กนะครับ เป็นกลุ่มแร่เหล็กบางท่านก็เรียกว่าเหล็กไหลไฟดำนะครับ เพราะว่าเนื้อนะดำแล้วก็อันนี้เนื้อเนื้อพระสมเด็จ เนื้อองค์อื่นนะครับ ที่เข้ามาอยู่ด้วยนะครับนี่นะ อันนี้อันนี้เป็นลักษณะเนื้อที่เข้ามาปนกันผสม ซึ่งเราจะเจอหลายตำราพูดว่าพระบางองค์เนี่ยก็คือ เอาเนื้อที่แตกหักขององค์อื่นกลับมาผสมกัน
อืม
นะครับก็นี่ก็คือลักษณะนี้ซึ่งเราจะเห็นความต่างสีนะ อันนี้ คือเนี่ยจะดูหนึกนุ่ม แต่ถ้าเกิดเป็นผงวิเศษจะดูกลมมนใส ไม่ได้ดูนุ่มครับแต่ดูดูเป็นลักษณะเหมือนผลึกเหมือนกระดูกเหมือนพระธาตุ นะความต่างกันนะนี่เออนี่คือให้สังเกตว่า ดูลึกเลยว่าต่างกันจริงๆนะครับ ถอยออกให้นะ นี่ฮะ เนี่ยครับ แล้วก็ ที่เห็นแวบๆนะครับจะมีเนื้อพวกนี้อยู่เยอะนะครับองค์นี้นะครับแล้วก็ ลักษณะเนี่ยเชียงแสนนะก็พูดหลายรอบแล้วครับองค์พระล่ำสันนะครับแขนดูล่ำ จุดอีกจุดหนึ่งที่จุดสังเกตคือว่า รักแร้ซ้ายจะสูงและแหลม เมื่อแหลมปุ๊บเนี่ยเราจะทำตรงนี้ให้รู้สึกดูดูเหมือนเป็นกล้าม นะครับรักแร้ซ้ายจะสูงและแหลมเป็นเหมือนกัน ในพิมพ์นี้นะครับเหมือนกันหมดนะครับ องค์นี้เนี่ยถามเนื้อแดงเนี่ยผม เฉยๆเลยที่ผมชอบก็คือเนื้อที่มาผสมด้วย นะครับมีเนี่ยมีมีเนี่ยมีความพิเศษอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย อันนี้เป็นลักษณะเนื้อพระ นะครับเนี่ย ไม่ได้ผมเป็นสองเป็นเนื้อพระ ที่ เอาเข้ามาปะผสมซึ่งก็ถือว่าเป็นศิลปะที่มีความสวยงามนะครับคือไม่ได้ไม่ได้ดูแต่เป็นแดงแต่แต่องค์ท่านอย่างเดียวนะครับ นี่นะ แล้วก็แร่เหล็กเราเห็นแล้วมีเยอะนะครับ นี่ก็ใช่ นะครับ นะครับดำด้านถ้าดำด้านก็ผงถ่าน นะครับ มวลสารเยอะนะครับแล้วก็ ผมมีเห็นรอยแตกอยู่ที่ดูมา นี่ครับ เนี่ยลักษณะเนื้อพระ ที่ไม่ใช่ผงพิเศษนะครับ เห็นไหมครับ หนึกนุ่ม เนี่ยดูดูเราดูเงี้ยเราดูเหมือนเหมือน เหมือนอะไรเหนียวเหนียวหมักฝรั่ง
อืม
นะครับ แต่ว่าไม่ใช่อันนั้นคืออ่าผมได้แล้วหนึ่งเหมือนหมักฝรั่ง เป็นก้อนนะครับหนึ่งนุ่มนะครับ
เหมือนข้าวเหนียว
อ่าข้าวเหนียวก็ได้ที่ปั้นนะฮะ
เหมือนข้าวเหนียว
คือเนี่ยคือเป็นกลุ่มเนื้อข้าวกล้วยนะครับนี่มาจากเนื้อสมเด็จอื่นนะครับ
อ่า
แล้วก็เอามาผสมอีกทีนึงครับ เนี่ยเราจะเจอในองค์นี้เจอเยอะมากครับ นี่คือเป็นจุดพิเศษนะที่บางทีเราไปเจอพระเนื้อแดงองค์อื่นเราไม่เห็นนะ ไม่เห็นแบบนี้นะก็คือจะเจอแดงไปเลยนี่เรายังเจอพระกลุ่มที่เป็นเนื้อ หนึกนุ่มผสมอยู่ ซึ่งคือคนละเนื้อนะประเด็นคือคนละเนื้อนะครับ นี่คือความพิเศษในองค์นี้นะครับ
หมายความว่าก็พระสมเด็จองค์อื่นๆที่อาจจะแตกหักชำรุดอะไรอย่างเงี้ยท่านก็เอามาผสมนะครับ
ใช่ครับมาผสม ซึ่งพระชุดนั้นเป็นก้อนอยู่แล้ว
อ่า
เนี่ยนะใส่เข้ามา ก็ชัดเจนนะครับ ถือว่าเป็นพระ สวยองค์หนึ่งเลยนะครับแล้วก็ โอ้ ว่าแร่แร่เหล็กเยอะนะครับอันนี้อันนี้อันนี้ติดเลย องค์นี้ก็เข้าพิมพ์ที่หนึ่งเตรียมประวายเช่นเดียวกันครับ คือเข้าพิมพ์แต่ไม่ได้ตรงเป๊ะนะ นะครับไม่ได้ตรงเป๊ะนะครับ คือลักษณะพระนี่แห้งนะครับ เนื้อแบบโอ้โหเนื้อ เนื้อปูนแห้งแล้วก็ ขอบข้างอะไรนี่สวยนะครับธรรมชาติมากนะครับ นี่ ผมหนักไปบ้างไหมนะ พระนะครับในลักษณะพระรัตนโกสินทร์คือมีหูสองข้างครับ และเกศนะครับเป็นลักษณะก็คือคดกลิบนะครับก็คือว่า โยออกไปทางซ้ายแล้วกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับว่าลักษณะพระเนี่ยคราวนี้พระมีความซึ้งครับ ความซึ้งคืออะไรมีมิตินี่เห็นไหม ยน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 มีเงาเป็นแสงเงาอันนี้คือ ภาษาในหนังสือตีประวายถ้าเป็นภาษาสถาปนิกเรียกอะไรครับแสงเงา
Shade and Shadow
นะครับคือจะมีอย่างเงี้ยคือจะไม่ได้ดูขาวเป็นขาวแต่ว่าเนี่ยแล้วก็ ลักษณะเนื้อที่ผมบอกมันเป็นก้อนปุยเมฆครับคือ คือเอาภาษาเตรียมประวายเรียกว่าถ้าแบบเนี้ยดูแลซึ้ง อ่ะถ้าแบบสถาปนิกก็ดูเรียกว่าอะไร
ไม่ไม่ไม่
ไม่มีศัพท์
ไม่มีสัก
ไม่มีศัพท์เฉพาะ
ไม่มีสักไม่มีสัก
นี่อ่าเนี่ยเขาเรียกความซึ้งนะครับอย่างเงี้ยดูแล้วเออมีมิติดูมีความลึกไม่ได้เรียบสนิทนะครับดูสวยดูมีเสน่ห์นะครับ จริงผมพูดมากพูดน้อยก็อยู่ที่องค์ประกอบพระ นะเพราะถ้าเกิดเจอเยอะบางทีก็อยากจะอธิบายให้ได้มากนะเพราะว่าก็จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านเห็นไหมฮะตรงนี้ครับ นะองค์นี้ก็สวยเนี่ยเราเห็นธรรมชาติของพระนะ ห้าร้อยเท่า นะครับ เห็นไหมฮะ เขียวมาเลยนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ลักษณะเป็นก้อนลักษณะกลืนๆกัน ลักษณะเนื้อนะครับส่วนองค์พระเนี่ยหน้าใบหน้าพระนะครับความยุบย่นเนี่ยนะครับ สวยงามนะครับ เป็นชั้นเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้กลุ่มนี้ก็ นี่น่าจะเป็นหยกนะที่เป็นก้อนแล้วนะครับ เพราะว่าเนื้อที่ไม่เข้ากันเนี่ย เลยมีการแตกออกมา ไม่เข้าผิวถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเริ่มเป็นลักษณะก้อนแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นลักษณะ ออกไปทางหนึกแกร่งนะครับหนึกแกร่งดูดูมันวาวแกร่งนี่ก็พระกำแพงที่อยู่ใต้ผิวนะครับตรงนี้นะครับ นะครับ ผมวิเศษชัดเจนนะครับเนื้อขาวนะครับ คนขององค์พระนะครับ แล้วก็พิมพ์พระเนี่ยแข้งสันอันนี้เรียกแข้งสันชัดเจนนะครับ องค์นี้ที่เข้าพระประธานเพราะว่ามีเส้นอาสนะนะครับ นะครับสองเส้นนะครับ
สองเส้น
เนื้อเนี่ยมีความมันเงาเหมือนกระดูก เนี่ยกร่อนเหมือนกระดูกคนเลย เห็นไหมฮะอันนี้คือ เป็นลักษณะหนึกแกร่งไม่ใช่หนึกนุ่มนะ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมฮะรอยแตกอะไรเหมือนลักษณะของกระดูก ที่มันว้าวเพราะว่า เป็นแคลไซต์ที่ขึ้นมานะครับเวลาคนดูก็จะรู้สึก ให้อีกความรู้สึกหนึ่งนะครับแล้วสวยครับตรงนี้สวยมาก นะครับ ผิวก็เป็นเป็นผิวออกปูนนิยมนะ นะครับ หนึกแกร่งนะฮะ หนึกนุ่มก็จะเป็นก้อนที่ติดองค์สีแดงนะครับ
อืม
ฐานล่างก็มีลักษณะเป็นรางน้ำเนี่ยขอบนี่ย่นแตกหมดนะครับ หลังพระนะครับ ดูเป็นปูนเลยนะครับ แกร่งนะครับ คราวนี้ธรรมชาติเนี่ยตรงเนี้ยที่เราเห็นเป็นรอยต่างๆเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากตอนที่ทำเนี่ยมันมีความหนึบความไรการวาง เนื้อที่หลุดไปจากการดึงออกหล่นนะครับรอยต่างๆอันนี้เป็น เกิดอะไรก็ได้ไม่มีลักษณะที่ตายตัวนะถ้าถามผมนะครับ เพราะว่าคนทำไม่ใช่คนเดียวครับ
ครับ
นะครับ เนี่ยเราก็ยังคงเจอมวลสารนะครับ ก็เป็นลักษณะหนึกแกร่งนะฮะ คือดูเหมือนกับจะหมักฝรั่งแหละแต่ดูแข็ง จะไม่ดูนุ่มอันนี้ภาษาเตียมบอยเขาเรียกว่าหนึกแกร่ง
อืม อืม อืม
คือเราเห็นเนี่ยเป็นก้อน นะครับ เหมือนก้อนข้าวเหนียวอะ แต่แข็ง
อืมฮะ
แต่สายตาเนี่ยดูดูแกร่งดูมันวาวไม่ลักษณะดูนุ่มดูนุ่ม
ไม่เหมือนไม่เหมือนเมื่อกี้
นะครับ
ไม่เหมือนสีแดง
ใช่อันนี้เป็นก้อนก้อนหยกแน่นอนนะครับถูกเคลือบไว้นะครับ เนี่ย
มากำแพง
ทางกำแพงใช่ครับอันนี้อันนี้คือเรียกว่าหนึกแกร่งนะครับ ลักษณะหนึกแกร่งก็ เสียงเนี่ยนะครับแกร่งเลยนะครับ ครับนะครับก็ โอเคนะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับนี้ของพี่ซานะครับก็อันนี้สององค์แรกนะครับ
ได้ครับ
ต้องขอบคุณพี่ซามากนะเพราะว่าพระสวยมากนะครับแล้วก็ได้เป็นประโยชน์แก่ทุกท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณอาจารย์เช่นกันครับที่ได้ให้ความรู้วันนี้นะครับ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ